อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนยูมีเฮ อารอน วานบิสซาก้า เมินเทียบเชิญสู้ศึกเนชั่นคัพ แมนยูโล่งอกเป็นปลิดทิ้งเมื่ออารอน วานบิสซาก้าบอกปัดการทาบทามจากทีมชาติคองโกร่วมฟาดแข้งในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น วานบิสซาก้าได้รับความสนใจจากทีมคองโกแม้จะเกิดในอังกฤษแต่เนื่องจากมีบรรพบุรุษชาวคองโกที่สำคัญเจ้าตัวยังไม่เคยถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่จึงมีสิทธิ์รับใช้ทีมชาติในแอฟริกาได้ ดังนั้นวานบิสซาก้าลงเล่นให้กับดีอาร์คองโกชุด U20 มาแล้ว1นัดในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้อังกฤษ 8-0 เมื่อปี 2015 ก่อนหันมาเล่นกับทีมทรีออนชุด U20 และ U21 กระทั่งล่าสุดเดลี่สตาร์บอกว่ากองหลังวัย 26 บอกปัดการทับทามจากดีอาร์คองโกในการลงเล่นในศึกชิงแชมป์ทวีปแน่นอนแล้วโดยเชื่อว่าวานบิสซาก้ายังรอถูกเรียกไปติดทีมชาติอังกฤษจากการคุมทีมของแกเรธ เซาเกต ต่อการตัดสินใจดังกล่าวของวานบิสซาก้านับเป็นข่าวดีของเอริกเทนฮากที่ขาดแผงหลังที่ล้มเจ็บหลายคนรวมทั้งเทเลมาเลเซียฟูลแบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ พอล สโคตำนานกองกลางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเห็นว่าคริสเตียน อีริกเซนและบรูโน่ แฟร์นันด์สองมิดฟิลด์ปีศาจแดงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่ทำให้ราสมุส ฮอยลุนหัวหอกเดนมาร์กยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง การมีอีริกเซนอยู่ในทีมจะช่วยได้เขาสร้างความแตกต่างครั้งใหญ่ผมไม่คิดว่าเขาจะยอดเยี่ยมมากในเกมกับแอสตันวิลล่าแต่เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเมื่อมีบอลอยู่กับตัวบรูโน่ แฟร์นันด์ก็เช่นเดียวกันพวกเขารู้ว่าถ้าเด็กคนนี้วิ่งมาถูกทางประตูก็จะตามมาฮอยลุนย้ายจากอตาลันตามาเล่นให้กับยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์ แต่ต้องเจอความกดดันอย่างหนักหลังยิงประเดิมสกอร์แรกในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยตลอด 14 เกมที่ลงสนาม อย่างไรก็ตามฮอยลุนยิงประตูแรกในลีกได้สำเร็จในเกมที่แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะแอสตันวิลล่า 3-2 ซึ่งสโคมองว่าการมีอีริกเซนและแฟร์นันด์ลงสนามจะช่วยฮอยลุนยิงประตูได้มากขึ้นฮอยลุนลงสนามให้กับแมนยูไปแล้วรวมทุกรายการ 23 นัดซัดไป 6 ประตู ผีฉีกยิ้ม 3 คีย์แมนลุ้นฟิตคืนทัพแมนยูเร็ววันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดี จากชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่า 3-2 โดยมีรายงานว่า 3 แข้งสำคัญอย่างลิซันโด มาร์ติเนส คาเซมิโร่และเมสันเมาส์เริ่มกลับมาซ้อมได้บ้างแล้ว มีลุ้นคืนทีมเร็วๆนี้ เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของปีศาจแดงเป็นอีกคนที่ต้องเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บจนแทบจะไม่สามารถใช้งานนักเตะแบบ 100% อยู่ครบพร้อมหน้าได้ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นแล้ว ในช่วงหลังตัวเจ็บของผีแดงยังคงเยอะทั้งลิซันโด มาร์ติเนส คาเซมิโร่ เมสันเมาส์ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ทะเลมาเลเซีย วิกตอร์ เดเดเลฟ อองโตนี่ มาซิยาว และลาเฟวาราน สื่อในอังกฤษระบุว่าเทนฮากมีสิทธิ์จะเรียกตัวทั้งลิซานโดมาร์ติเนสและคาเซมิโร่รวมถึงเมสันเมาท์กลับคืนสู่ทีมในอีกไม่เกินรอนี้ ทั้ง3รายชื่อที่ว่ามาเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้ว แม้ยังคงต้องแยกซ้อมเดี่ยวไม่ได้มาร่วมซ้อมกับเพื่อนที่ฟิตสมบูรณ์อยู่ก็ตาม แมนยูยังเผยอีกว่าเมาท์อยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตมีโอกาสกลับมาเล่นได้อีกครั้งในช่วงกลางเดือนมกราคม 2024 โดยพวกเขามีโปรแกรมเตะเพียงนัดเดียวพบกับสเปอร์ 14 มกราคมก่อนเบรกหนีหนาวตลอดครึ่งเดือนหลัง อลันเชเลอร์ตำนานดาวยิงนิวคาสเซิลออกปากบอกทีมเก่าเดินหน้าคว้าตัว DKR มาเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวนี้ไม่เห็นจะเป็นต้องหันหลีหันขวางเพราะเมื่อเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บค่อนทีม ผมเห็นด้วยว่าที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูและศูนย์หน้าควรเป็นเป้าหมายหลักของนิวคาสเซิลแต่มันต้องอาศัยโชคช่วยด้วยส่วนหนึ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งกองหน้าชั้นดีในราคาที่คุณจ่ายได้อย่างไม่มีปัญหา เมื่อถูกถามถึง DKR ที่ป่านนี้ยังเป็นฟรีเอเย่นต์เชเลอร์กล่าวว่าแน่นอนนี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่านิวคาสเซิลต้องการผู้รักษาประตูและ DKR ก็ว่างอยู่ผมรู้ว่าค่าจ้างเขาคงไม่ใช่ถูกๆแต่ในทางเดียวกันสโมสรก็ไม่ต้องเสียเงินเป็นค่าตัวของเขาแม้แต่ปอนด์เดียว